สวัสดีค่ะ พบกับใหม่ในช่อง YouTube ของใหม่เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ใหม่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ flight แรกที่ใหม่ได้บินหลังจากไม่ได้บินมา 4 เดือนนะคะ ซึ่งก็บอกว่าเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่ปารีสค่ะ แล้วก็ตอนนี้ขนาดแสงแดด ขณะนี้ก็ประมาณ3 ทุ่ม 10 นาทีแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นเพราะว่า summer ของยุโรปเนี่ยกลางวันจะนานมากกว่ากลางคืนนะคะสำหรับ flight บินจากสิงคโปร์มาปารีสนะคะ ก็ประมาณ 13 ชั่วโมงนะคะ ลูกเรือก็ใช้แค่ 10 คนเองค่ะ ก็เป็นปารีสที่สั้นมากเพราะปกติ pattern ที่ใหม่ทำนะคะ เป็นปารีสที่ถึงวันนี้พรุ่งนี้ทั้งวันก็จะว่าง เราก็สามารถไปเดินเล่นไปเที่ยวได้ใช่ไหมคะ แล้ววันมะรืนเราถึงจะเดินทางกลับสิงคโปร์นะคะ แต่ปารีสครั้งนี้ของใหม่นะคะ เป็นปารีสที่คือเหมือนกับว่าเราถึงปารีสวันนี้เช้าใช่ไหมคะ วันนี้ก็พรุ่งนี้เช้าก็กลับเลยค่ะ แล้ววันวันหนึ่งที่เราต้องได้พักผ่อนที่ปารีสไปเดินเล่นที่ไหนนะก็หายไป แล้วสายการบินก็ชดเชยด้วยการให้วันหยุดเพิ่มนะคะที่สิงคโปร์เพิ่มขึ้นมา 1 วัน ปกติ pattern พวกนี้นะคะใหม่จะได้วันหยุด 2 วัน แต่ว่า ในสถานการณ์นี้ใหม่ได้วันหยุด 3 วัน เพราะว่าเขาบวกเพิ่มเป็นวันหยุดที่สิงคโปร์เพิ่มไปด้วย หลังจากที่เราไม่ได้ที่ปารีสใช่ไหมแล้วในฐานะที่เป็นลูกเรือนะคะใหม่อยากจะแชร์ว่าการที่เรามีวันหยุดที่สิงคโปร์นะคะ มันก็เหมือนเรา ได้เงิน meal allowance น้อยลงนะคะ เพราะว่าเราได้การที่เราอยู่ที่สิงคโปร์เนี่ยเราไม่มี meal allowance ใช้ เพราะว่าสิงคโปร์เป็น base ของเราใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไป layover ที่ปารีสหรือต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะได้รายได้เพิ่มจากการที่เรามี meal allowance เพิ่มใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาปารีสถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปเดินเล่น เราต้องกักตัวอยู่ในห้องว่าเป็นกฎระเบียบของสายการบิน คือไม่นำเชื้อ ไวรัสโควิดเนี่ยกลับประเทศสิงคโปร์เขาก็จะไม่อนุญาตให้ลูกเรือออกนอกห้องไปเลยนะคะ เพื่อที่จะแน่ใจว่าเราจะไม่ติดเชื้อ ไวรัสโควิดนะคะทริปนี้ใหม่พกของกินมาเยอะมาก แล้วจากที่เปิดกระเป๋าให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นเพราะว่า ไม่ได้ออกไปข้างนอกอะค่ะ แล้วต้องกักตัวอยู่ในสนามในห้องที่โรงแรมที่ใช่ไหมคะใหม่ก็ต้องเอาของกินมา แล้วก็ให้แน่ใจว่าเราอยู่ได้คนเดียวโดยที่ไม่ต้องไปเดือดร้อน ซึ่งสังเกตจาก flight นี้ทุกคนก็เอากระเป๋าใบใหญ่มานะคะ แล้วแต่ละคนก็พูดเหมือนกันคือ ฉันแพ็คของกินมาเต็มเลย เพราะฉันรู้ว่าฉันไปไหนไม่ได้ ก็เนี่ยค่ะเป็นชีวิตของแอร์โฮสเตสในช่วงที่มีไวรัสระบาดนะคะ เราก็จะสู้ไปด้วยกันนะคะ หมายเชื่อว่าไม่ใช่อาชีพใหม่อาชีพเดียวที่กระทบนะคะ แต่ก็มีอาชีพอื่นๆ หลาย ๆ อาชีพที่อาจจะกระทบมากกว่าอาชีพใหม่ด้วยซ้ำแต่หมายคิดว่าเราทุกคนจะผ่านมันไปได้ด้วยดี วันนี้นะคะใหม่ก็จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ flight ของปารีสที่ใหม่ทำบนเครื่องนะคะ การที่เราทำงานเป็นแอร์ของสายการบินที่ใหม่ทำอยู่เนี่ย เราได้เจอลูกเรือไม่ซ้ำกันอยู่แล้วนะคะ แล้วเราบางลูกเรือบางคนหรือแอร์บางคนก็ชอบไปสืบว่าหัวหน้าเป็นยังไง แล้วหัวหน้าคนนี้นิสัยเป็นยังไง เราควรจะต้องเอาใจหัวหน้าแบบไหน หรือสไตล์การทำงานเป็นแบบไหน เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า มีสิ่งอะไรที่เราต้องระวังบ้าง หรือว่าต้องเตรียมตัวยังไงก่อนไปทำงานกับหัวหน้าคนนี้บ้าง เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่มาคู่กันนะคะ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เพราะเรารู้ว่าเราทำงานกับหัวหน้าดุเราก็ต้องมีความเครียดเครียดให้กับตัวเองกดดันตัวเองอยู่แล้ว แต่ความกดดัน ก็เป็นสิ่งที่ดีในด้านหนึ่งนะคะ เพราะว่า ถ้าเรามีความกดดัน ในเพียงเล็กน้อยนะคะ มันก็จะทำให้ เป็นแรงผลักดันให้เราทำในสิ่งนั้นได้ดีกว่าเดิมนะคะ แต่ที่จะเมาส์เนี่ยไม่ได้อะไรนะคะ เป็นเพราะว่า หัวหน้าคนรองค่ะเขา ระหว่างที่ใหม่ไป rest ใช่ป่ะคะใหม่นอนผลัดแรกคือแบ่งผลัดกันนอนกัน2คนใหม่นอนผลัดแรกกลับมา หัวหน้าที่เป็น supervisor เนี่ยเขาก็ถามใหม่ว่า เธอเห็นไหมว่าใครมาใช้ของในช่องเก็บของฉันอะ ฉันก็บอกว่าไม่เห็นนะคะ เกิดอะไรขึ้นหรอเขาหัวหน้าก็เลยตอบว่า ไม่รู้ใครอะมาหยิบแว่นตาของฉันอะไรเงี้ยแล้วเนี่ยแว่นตาฉันหล่นไปอยู่ข้างล่างของข้าวของแบบ ระเนระนาดอะไรอย่างเงี้ยมีใครมาหยิบอะไรหรือเปล่า แล้วสจวตที่เป็นเพื่อนใหม่เนี่ยเขาก็บอกอ๋อ คือรองหัวหน้าเมื่อตะกี้เนี่ยเขาไปเดินประตูหนึ่งอะตรงที่เธอนั่งอยู่นี่แหละเขาไปหาที่ชาร์จ iPad เท่านั้นเลยค่ะ หัวหน้าคนนี้เขาก็โทรศัพท์ไปประตู 4 ซึ่งเป็นที่ประจำของหัวหน้าคนรองนะคะเขาบอกว่า นางชื่อ พูดชื่อได้ไหมเนี่ย ไม่มีใครรู้จักเนาะไม่อยากพูดชื่อละกัน อ๋อเอ เขาบอกว่าเอเธอช่วยมาประตู2ด่วน คือใหม่ฟังอยู่แล้วแบบขนลุกเลยอะแบบเฮ้ยเขาจะโดนอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็สำหรับใหม่เนี่ยคือใหม่สังเกตหัวหน้าหลาย ๆ ท่านนะคะ แล้วเขาจะดุหัวหน้าคนรองเนี่ยเขาจะเรียกไปดุเงียบๆ ก็คือไม่ให้ลูกน้องเห็นว่าหัวหน้าคนรองเนี่ยโดนดุ ก็คือเหมือนกับว่าเพื่อที่ว่าเวลาที่หัวหน้าคนรองไป empower หรือว่าไปดูแลลูกน้องในโซนตัวเองเนี่ยเขาก็จะ ไม่โดน discredit มากอะค่ะ แต่ว่าจะมีหัวหน้าอีกสไตล์หนึ่งที่ต้องการแบบเฮ้ยฉันเป็นหัวหน้านะอะไรเงี้ยคือแบบโชว์ว่าฉันคือหัวหน้าของ flight นี้อะไรเงี้ยก็คือดุต่อหน้าเลยไม่รักษาหน้าไม่ไว้หน้าว่างั้น แล้ว หัวหน้าคนนี้เขาใช้ trick แบบที่2ค่ะก็คือว่าเขาเรียกหัวหน้าคนรองมาแล้วเขาก็ดุต่อหน้าใหม่กับเพื่อนแล้วก็สจวตอีกคนหนึ่งเสียงมันก็ได้ยินอะแล้วใหม่กับเพื่อนก็แบบ เอาไงดีอะ <laughs> คือฉันต้องไปเช็คห้องน้ำดีไหมเนี่ยอะไรเงี้ยคือใหม่อะเข้าใจอารมณ์ของคนถูกดุไม่ว่าเขาจะถูกผิดนะคะ ใหม่สงสารเขาอยู่ดีแหละเพราะว่าไม่มีใครหรอกอยากจะโดนหัวหน้าดุต่อหน้าเด็กๆเมาส์ที่เมาส์คือประมาณว่าเราทำงานกับคน ต่างนิสัยต่าง background นะคะมาจากพื้นฐานครอบครัวที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น การสังเกตการมีความสังเกตในเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยสำคัญมากอะค่ะบางคนอาจจะคิดว่าเราโฟกัสเรื่องใหญ่ไม่ต้องโฟกัสเรื่องเล็กก็ได้เรื่องเล็กอะมันเป็นจุดยิ้มหย่อยก็คือแบบดูเรื่องใหญ่ไปเลยก็ได้แต่เรื่องเล็กๆอย่างเช่นการที่เราไปหยิบ iPad เคปที่ชาร์จ iPad นะคะ ของใครหรืออะไรมาก็แล้วแต่แล้วเราไปค้นค้นค้นของเขาแล้วของเขาก็จุยกระจายเนี่ย ถ้าเราเป็นเจ้าของสิ่งของที่เราโดนค้นนะหมายคิดว่าเราก็คงไม่ชอบที่แบบเฮ้ยใครมาค้นในช่องของของฉันอะไรเงี้ยแล้วแบบหยิบอะไรไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะมีความกังวลใจเกิดขึ้นใช่ค่ะก็ควรจะต้องมีความใส่ใจในสิ่งเล็กๆน้อยๆอะค่ะแล้วก็ ถ้าคราวหน้าก็คือแบบเราไปหยิบอะไรของใครมาอะไรเงี้ยก็จัดให้เป็นระเบียบอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าของของเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในแบบการจัดวางแบบเดิมแต่ว่าจัดให้เป็นระเบียบ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจ้าของช่องหรือแบบ compartment อันนั้นเขากลับมาเราก็ไปเดินบอกเขาว่าฉันขอโทษนะเมื่อสักครู่เนี้ยตอนที่เธอไปนอนนะฉันเข้ามาหยิบของในช่อง compartment ของเธอเพราะว่าฉันต้องการจะหาที่ชาร์จ iPad แล้วก็เป็นข้อเตือนใจให้ทุกคนว่าทำงานกับคนหลายคนก็ต้องมีความอดทนนะคะแล้วก็ต้องมีความใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เราหยิบอะไรของใครมาใช้ก็จัดวางให้เป็นระเบียบเพื่อที่จะว่าเราก็จะได้ไม่โดนว่าว่า ไม่ใส่ใจหรือว่าแบบหยิบของไม่ระวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หัวหน้าของใหม่คนนี้เขาก็ brief มาก่อนที่จะขึ้นไปบินนะคะว่าพยายามไม่เดินข้ามโซนก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราอยู่โซนข้างหลังก็คืออยู่กับโซนข้างหลังอยู่โซนหน้าก็อยู่ข้างหน้าเพื่อที่ว่าถ้าเกิดเรามี report case ว่าผู้โดยสารโซนใดนะคะติดเชื้อโควิด -19 เนี่ย เขาเป็นกฎของรัฐบาลสิงคโปร์แล้วก็สายการบินว่า ลูกเรือในโซนนั้นก็จะต้องโดน quarantine ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าลูกเรือไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่แค่ในโซนตัวเองแล้วเดินขึ้นมาข้างหน้าเป็นเดินคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดการ contaminate ของเชื้อ เพราะฉะนั้นถ้า quarantine เนี่ยเขาก็ต้อง quarantine ทั้ง flight ถ้าต้องมีการเกิดจะต้องมีการกักตัวใช่ไหมคะ โซนข้างหลังก็แค่กักตัวโซนหลัง แต่ถ้าเกิดผู้โดยสารโซนหน้าก็แค่กักตัวโซนหน้า ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวกัน ไม่งั้นทั้ง flight ต้องโดน quarantine หมดเลย ซึ่งมันก็วุ่นวายพอสมควรนะคะ ถ้าเกิดว่าต้อง quarantine ทั้ง flight แล้วลูกเรือตอน flight land นะคะ เขาก็เดินมาเมาส์กับลูกเรือครัวใหม่ ใหม่ทำครัวหน้าก็คือครัว business class นะคะ เขาก็บอกว่าโชคดีนะ เธอทำงานขากลับอะ่ะ เพราะว่าขากลับหัวหน้าเขาจะเปลี่ยนนะคะเราทำงานข้างหน้าขามาใช่ไหม ส่วนใหญ่แล้วหัวหน้าจะให้เราทำข้างหลังขากลับ ก็คือเหมือนแบบผลัดกันอะไรเงี้ย แล้วลูกเรือข้างหลังเขาก็มาบอกว่า โชคดีนะ เตรียม earplug ไปด้วย ก็คือแบบเตรียมที่อุดหูไปด้วย เพราะว่าหัวหน้าคนรองคนเนี้ย พอสมควรเลยแหละ <laughs> แต่ใหม่ก็คือใหม่ก็ยังหวังว่าไม่แน่เขาอาจจะเปลี่ยนเป็นคนใจดีก็ได้นะ แต่ไม่รู้ค่ะ ปกตินะคะ ใหม่ทำปารีสเนี่ย โรงแรมที่ใหม่กับลูกเรือได้อยู่อ่ะก็เป็นโรงแรมที่แบบดีพอสมควรสมัยก่อนนะคะ คือเราได้นอนในเมืองซึ่งสามารถเดินไปหอไอเฟลได้ สามารถเดินไป Arc de Triomphe ขอประทานโทษนะคะ ถ้าเกิดใหม่ออกเสียงภาษาฝรั่งเศสผิด คือตรงนั้นเดินเดินไปได้อะค่ะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ Airport Hotel นะคะ ไม่สามารถไปซูเปอร์มาร์เก็ตได้ ใหม่ชอบไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่ยุโรปนะคะ เพราะว่าใหม่ชอบการจัดวาง แล้วก็อาหารดูสด แล้วก็แบบจัดวางดี น่าเดิน น่าซื้อ อะไรก็น่ากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปไม่ได้แล้วนะคะ เที่ยวเล่นก็เที่ยวไม่ได้แล้ว แต่ว่าในสถานการณ์โควิด -19 ตอนนี้นะคะ ใหม่คิดว่าอย่างที่กล่าวไปตอนต้นนะคะ คือทุกคนบอบช้ำทุกคนเหนื่อยกับสถานการณ์นี้ แต่ว่าเราก็จะผ่านมันไปพร้อมๆกันนะคะ ใหม่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ กับทุกๆสิ่งที่เพื่อนๆ หรือว่าน้องๆตั้งใจจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าสถานการณ์จะยากลำบากขนาดไหนนะคะ ก็สุดท้ายแล้วถ้าเราทำมันด้วยความพยายามที่ดีที่สุด มันก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของเราเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ใหม่ก็มีเรื่องแชร์เท่านี้นะคะ ปารีส แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสวัสดีค่ะ